บทที่ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดฮัวอี่เฮ่าสู้กับตี้เทียนได้ เหตุใดเทพอสูรจะต้องโกรธ ในเมื่อเจ้ามาที่นี่เพื่อพบข้าถ้าเจ้ามีปัญหาใดๆฮัวอี่เฮ่าอยู่นี่แล้ว เสียงที่ชัดเจนปรากฏขึ้นในอากาศโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าในตอนแรกเสียงไม่ได้ดัง แต่ทุกคนในสนามรบทั้งหมดรวมถึงค่ายทหารของอาณาจักรสุริยันจันทราที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ก็สามารถได้ยินได้ชัดเจน ฮัวอี่เฮ่า สามคำนี้เข้าหูทุกคนทันทีแต่ในหูของแต่ละคนความรู้สึกนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ผู้เฒ่าเสวียนซึ่งมีสีหน้าเศร้าหมองอยู่แล้วจู่ๆก็สว่างขึ้น เปลวไฟพลังวิญญาณที่เผาไหม้บนร่างกายของเขาดับลงทันทีและเทาเถี่ยที่อยู่ข้างหลังเขาก็หายไปด้วย หลังจากฟื้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของวัวแล้วเขาก็ได้รับผลกระทบจากตี้เทียนน้อยลงมาก ชื่อเดียวกันนี้เมื่อได้ยินเข้าหูอันไกลโพ้นของจี้จือก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง จากนั้นเธอก็รู้ว่าจักรพรรดิเทพอสูรได้มาพบฮัวอี่เฮ่าและฮัวอี่เฮ่าอยู่ที่เมืองเชรกจริงๆชั่วครู่หนึ่งเธอรู้สึกสับสนในใจและภูมิปัญญาทั้งหมดของเธอดูเหมือนจะหายไปหลังจากได้ยินชื่อนี้ มีแสงสีเขียวกระพริบและมีร่างหนึ่งลอยขึ้นมาจากเมืองเชรก ความแวววาวสีเขียวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที เมื่อเผชิญกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เล็ดลอดออกมาจากตี้เทียนราวกับว่าไม่มีอะไรเลย แสงและเงากระพริบและแสงสีเขียวก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าและหยุดอยู่ข้างๆผู้เฒ่าเสวียนคนนี้ไม่ใช่ฮัวอี่เฮ่าเหรอ ในเวลานี้ฮัวอี่เฮ่าสวมชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้ม แต่ชุดเกราะนั้นเปล่งรัศมีสีฟ้าอ่อนๆเขาเพิ่งมาหาผู้เฒ่าเสวียน และผู้เฒ่าเสวียนรู้สึกว่าความกดดันคลายลงและทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่าก็เอาไปครึ่งหนึ่ง ผู้เฒ่าเสวียนมองไปที่ฮัวอี่เฮ่าที่อยู่ข้างๆด้วยความประหลาดใจและถามด้วยเสียงต่ำสำเร็จแล้ว ใช่แล้วฮัวอี่เฮ่าพยักหน้า ผู้เฒ่าเสวียนหัวเราะและพูดว่าเอาล่ะโอเคมันเยี่ยมมากตีเทียนคุณไม่อยากเจออีเฮ่าเหรออีเฮ่าอยู่ที่นี่ การแสดงออกของเทพศูนย์ตีเทียนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ฮัวอี่เฮ่าดวงตาของเขาก็แสดงความประหลาดใจและไม่แน่ใจ เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าเขาไม่สามารถมองเห็นชายหนุ่มคนนี้ได้อีกต่อไป และเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาได้ฝึกฝนถึงระดับใดแล้ว ผู้อาวุธตี้เทียนคุณสบายดีมีบางอย่างที่ฉันอยากจะกลับไปหาคุณ ขอบคุณสำหรับการปกป้องตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขณะที่เขาพูดเช่นนี้ฮัวอี่เฮ่าก็สะบัดข้อมือของเขาและลำแสงสีดำก็พุ่งเข้าหาตี้เทียน ตีเทียนขยับมือขวาขึ้นไปในอากาศและรัศมีของเขาก็อ่อนลงเล็กน้อย เขาไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพื่อดูเขารู้ว่ามีอะไรตกอยู่บนฝ่ามือของเขา เป็นเกล็ดมังกรดำที่เขามอบให้ฮัวอี่เฮ่าเพื่อปิดผนึกและสังเกตฮัวอี่เฮ่าได้ตลอดเวลา เขาสามารถทำให้เกล็ดย้อนกลับของมังกรดำของฉันแยกออกจากร่างกายของฉันได้ นี่หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอย่างน้อยก็สักครู่หนึ่ง เขาสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อความแข็งแกร่งของเขาเองถึงระดับเดียวกับของฉันเท่านั้น ระดับ เก้าสิบเก้า ไม่เป็นไปได้ยังไงไม่นานมานี้ฉันรู้สึกว่าการฝึกฝนของเขาหยุดนิ่ง และไม่สามารถทะลุทะลวงได้ก่อนที่จะกลายเป็นระดับ เก้าสิบ เขาจะกลายเป็นระดับ เก้าสิบเก้า ได้อย่างไรในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ จี้จือมองจากระยะไกลความสงสัยก็ปรากฏขึ้นในใจเธอเช่นกัน ครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นฮัวอีเฮ่าในวังของอาณาจักรสุริยันจันทราเธอรู้สึกแล้วว่าตอนนั้นเขามีพลังมาก อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะทรงพลัง แต่ก็ไม่ได้ทรงพลังมากนักเมื่อใดที่เขาจะสามารถดำรงชีวิตอย่างสงบ และไม่หวาดกลัวในสนามรบที่ซึ่งระดับ เก้าสิบเก้า เผชิญหน้ากับบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และแม้แต่เทพสัตว์ร้ายก็ดูกังวลเพราะรูปร่างหน้าตาของเขา ฮัวอีเฮ่าดูสงบมากบนใบหน้าของเขาเขามองไปที่ตี้เทียนอย่างสงบและพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อทักทายเขา คุณสามารถหลุดพ้นจากระดับย้อนกลับของฉันได้ถ้าฉันเดาถูกต้องมีความเป็นไปได้เพียงทางเดียวเท่านั้น หลังจากเกิดอาการตกใจชั่วครู่จักรพรรดิเทียนก็ค่อยๆสงบลง ฮัวอีเฮ่าผลักหมวกของเขาออกยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าเทพสัตว์ร้ายคุณกล้าสู้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ทุกคนที่อยู่ฝั่งเชรคและอาณาจักรสุริยันจันทราก็ตกตะลึง มีคนไม่กี่คนที่รู้จักฮัวอีเฮ่าแต่พวกเขาได้ยินมาว่าเขาต้องการท้าทายตี้เทียน ซึ่งเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกชั่วขณะหนึ่งทุกคนที่รู้จักเขาก็ตกตะลึง เขาอายุเท่าไหร่เขาเป็นคนฝึกฝนแบบไหนเหตุใดเขาจึงควรท้าทายเทพอสูรนี่ไม่ใช่การยุ่งเกี่ยวกับความตายใช่ไหม สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังพวกเขา จักรพรรดิอสูรตี้เทียนพยักหน้าไปทางฮัวอีห้าวและชี้ไปที่ฮัวอีห้าวพร้อมกับดาบมังกรดำอยู่ในมือเอาละให้ฉันดูสิ่งที่คุณเข้าใจ ดวงตาของฮัวอีห้าวเต็มไปด้วยแสงสว่างดวงตาข้างหนึ่งเต็มไปด้วยแสงสีทอง และดวงตาอีกข้างหนึ่งเปล่งรัศมีสีน้ำเงินออกมาจริงๆในขณะนี้เขาเต็มไปด้วยความมั่นใจแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแข็งแกร่งแค่ไหน ใช่เขาทำสำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากหุ้นส่วนทั้งหมดของเขาและความช่วยเหลือของผู้เฒ่ามู่เขาจึงประสบความสำเร็จ ย้อนกลับไป หลอมวิญญาณน้ำแข็ง บูม ชั่วขณะต่อมาความคิดของจักรพรรดิหิมะเข้ามาในใจของฮัวอีห้าว เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกระเบิดเป็นชิ้นๆด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว ในขณะนั้นเขาไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของแกนวิญญาณจิตวิญญาณและร่างกายของเขาเลยราวกับว่าทุกสิ่งกลายเป็นความว่างเปล่า ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้กินเวลานานแค่ไหนก่อนที่เขาจะค่อยๆฟื้นคืนสติ พลังที่คุ้นเคยอย่างมากได้ห่อหุ้มแกนจิตวิญญาณจิตวิญญาณของเขา และมีรอยแตกเล็กๆมากมายปรากฏขึ้นในแกนจิตวิญญาณจิตวิญญาณเอง การมีอยู่ของพลังนี้เองที่ป้องกันไม่ให้ถูกทำลายอย่างแท้จริง และตอนนี้กำลังรักษาตัวเองด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก คลื่นพลังประหลาดยังคงมาอย่างต่อเนื่องและแหล่งที่มาของพลังก็มาจากร่างกายของเขาเอง เมื่อฮัวอี่เฮ่ามองอีกครั้งเขาพบว่าทุกสิ่งในร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป บนหน้าอกแกนวิญญาณสีขาวใสกำลังหมุนอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ปริมาตรของมันใหญ่กว่าแกนกลางวิญญาณและภายในแกนวิญญาณก็มีร่างสั่นไหว นี่คือ จักรพรรดิหิม ฮัวอี่เฮ่าจดจำตัวตนของร่างนั้นได้อย่างรวดเร็วในแก่นวิญญาณนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจักรพรรดิหิมะ แสงจากกระดูกลำตัวของจักรพรรดิหยกน้ำแข็งแมงป่องก็จางลงอย่างสมบูรณ์เช่นกัน ในขณะนี้กระดูกของเขาเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์หลังจากได้รับยาเม็ดมังกร ลมหายใจของจักรพรรดิน้ำแข็งอ่อนแรงมากจนแทบไม่ได้ยิน ฮัวอี่เฮ่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในเวลานี้เขาพบว่าเขาไม่มีทางสื่อสารกับจักรพรรดิหิม จักรพรรดิน้ำแข็งหรือแม้แต่ราชาหมีน้ำแข็งเสี่ยวไปและย่าน้ำแข็งโป๊ยกักแม้แต่เจ้าหญิงเงือกก็ยังหลับลึก พี่เทียนเมิงในที่สุดฮัวอี่เฮ่าก็ตื่นขึ้นมาและรับรู้ถึงพลังที่อยู่รอบๆแกนกลางทางจิตวิญญาณของเขา เห็นได้ชัดว่าเป็นหนอนไหมน้ำแข็ง ดูเหมือนว่าการโทรของเขาจะปลุกเทียนเมิงและพลังเวทมนต์ก็ลดลง กลายเป็นลูกบอลแห่งแสงลอยลงไปในทะเลวิญญาณของเขาและหายไป เมื่อมาถึงจุดนี้วิญญาณทั้งหกก็ขาดการติดต่อ แกนวิญญาณทั้งสองแกนวิญญาณจิตวิญญาณกลายเป็นทองคำสุกใส และแกนวิญญาณน้ำแข็งขั้นสูงสุดบนหน้าอกกลายเป็นสีขาวใสดุจคริสตัล แกนวิญญาณทั้งสองหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามและพลังที่พวกมันปล่อยออกมาจะผสมกันที่จุดศูนย์กลางระหว่างกัน สถานที่นั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งทั้งหมดของฮัวอี่เฮ่าวงกลมของกระแสน้ำวนเล็กๆถูกสร้างขึ้น หลังจากการปะทะกันของพลังของแกนวิญญาณทั้งสองและถ่ายโอนไปยังเส้นลมปราณของเขา พลังวิญญาณและพลังจิตที่ถูกบีบอัดอันบริสุทธิ์เหล่านี้กำลังซ่อมแซม ฮัวอี่เฮ่าด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากและเขายังสามารถใช้ชิ้นส่วนที่แตกหักเพื่อซ่อมแซมมัน มีดแห่งชีวิตพ่นลมหายใจแห่งชีวิตที่แข็งแกร่ง แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของฮัวอี่เฮ่าโดยธรรมชาติช่วงเวลานี้เป็นเหมือนชีวิตใหม่ ความทรงจำแวบขึ้นมาในใจของเขาอันที่จริงแม้แต่ฮัวอี่เฮ่าเองก็ไม่รู้ว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไร วิญญาณทั้งหกหลับอยู่และเขาก็ไม่สามารถหาใครถามได้เขารู้เพียงว่าเขาประสบความสำเร็จ และเขาสามารถเดาได้ว่าสำหรับความสำเร็จของเขาวิญญาณทั้งหกจะต้องจ่ายราคามหาศาล เมื่อร่างกายของเขาฟื้นตัวเต็มที่ เขาเห็นเกล็ดย้อนกลับของมังกรดำหลุดออกไป และสัมผัสได้ถึงเทพเจ้าสัตว์ร้ายเหนือท้องฟ้า ดังนั้นเขาจึงออกมาเขามาที่นี่เผชิญหน้ากับเทพสัตว์ร้ายในขณะนี้เขากล้าหาญอย่างไม่เกรงกลัว ฮัวอี่เฮ่าออกจากฝั่งของผู้เฒ่าเสวียนในพริบตาเมื่อเขาฉายแววอีกครั้ง เขาก็อยู่ห่างออกไปหลายสิบไมล์และอยู่นอกขอบเขตของเมืองเชรค เทพสัตว์ร้ายตี้เทียนตะคอกอย่างเย็นชาก้าวไปข้างหน้าในความว่างเปล่า และหยุดอยู่ตรงหน้าฮัวอี่เฮ่าเฮ่าเหยากระดาบาดมังกรดำในมือของเขาและในทันใดนั้นสีสันของโลกก็เปลี่ยนไป ราวกับว่าความคิดของโลกทั้งใบถูกควบคุมโดยเขาและพวกเขาก็บีบเข้าหาฮัวอี่เฮ่าอย่างบ้าคลั่ง ฮัวอี่เฮ่ากดกระบังหน้าบนใบหน้าของเขาและรัศมีสีน้ำเงินก็ระเบิดออกมาจากเกราะน้ำแข็ง และมีดาบสั้นปรากฏขึ้นในมือของเขาแขนถูกยกขึ้นที่ด้านข้างของลำตัว และจากดาบสั้นแสงดาบสีน้ำเงินยาวสี่ฟุตก็สว่างขึ้น ด้านบนของแสงดาบมีหมอกบางๆท้องฟ้าดูเหมือนจะแข็งตัวกระทันหันและรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นขั้นสุดได้อย่างชัดเจน แม้จะอยู่ในค่ายทหารของอาณาจักรสุริยันจันทราที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบไมล์ ทันใดนั้นดวงตาของตี้เทียนก็หดตัวลงและดาบมังกรดำในมือของเขาก็ฟันไปทางฮัวอี่เฮ่าโดยไม่มีความนึกคิดใด ฮ่าฮ่า แสงดาบสีม่วงดำตัดผ่านความว่างเปล่าทันทีและมีรอยแตกขนาดใหญ่ตรงไปที่หัวของฮัวอี่เฮ่า นี่ไม่ใช่แค่พลังแห่งความมืดแต่ยังรวมถึงพลังแห่งอวกาศด้วยการผสมผสานคุณลักษณะด้านมืด ของตนเองเข้ากับพลังแห่งอวกาศเป็นความลับของเทพอสูร แต่ในขณะนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างพลังที่เขายืมมาจากป่าชิงโต้ได้จางหายไปราวกับกระแสน้ำฮัวอี่เฮ่าไม่ได้หลบแต่ดาบสั้นในมือของเขายกแสงดาบขึ้นและเผชิญหน้ากับแสงดาบของตี้เทียน นั่นเป็นพลังที่แม้แต่ผู้เฒ่าเสวียนก็ไม่สามารถต่อกรได้มาก่อน เสียงอุทานดังขึ้นด้านหลังผู้เฒ่าเสวียน เมื่อฮัวอี่เฮ่าท้าทายเทพสัตว์ร้ายพวกเขาแต่ละคนก็ตกตะลึงพวกเขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าฮัวอี่เฮ่าจะทำอะไร เขาสามารถท้าทายเทพอสูรด้วยพลังของเขาได้หรือไม่ ติ๊งเสียงคมชัดดังมาจากอากาศฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้น บนท้องฟ้า ช่องว่างสีดำที่เปิดออกอย่างกระทันหันนั้นถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของความแวววาวสีขาว และพลังทั้งหมดที่เป็นของพื้นที่ก็ถูกแยกออกจากกันทันที ราวกับว่าช่องเปิดที่แตกร้าวติดอยู่และไม่สามารถปลดปล่อยพลังของมันได้อีกต่อไป ร่างกายของฮัวอี่เฮ่าบินไปข้างหลังเป็นระยะทางนับพันเมตรในอากาศก่อนที่เขาจะรักษาเสถียรภาพของร่างกาย แต่เขาก็มั่นคงมากอย่างไรก็ตามร่างของเทพอสูรถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งร่างกายสั่นสะเทือน และน้ำค้างแข็งก็กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นล็อกชิ้นและร่วงหล่นลงมาลงสู่พื้นจะเกิดการควบแน่นแต่ไม่กระจายตัว ใช่ฮัวอี่เฮ่าเสียเปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับเทพสัตว์ร้ายเขาดูไม่เป็นผู้ใหญ่เกินไป อย่างไรก็ตามผู้ชมทุกคนปิดปากโดยไม่รู้ตัวพวกเขาเห็นอะไร ฉันเห็นมนุษย์ในวัยยี่สิบกำลังปิดกั้นการโจมตีของเทพอสูรตรงหน้า ตี้เทียนขมวดคิ้วไม่มีใครรู้สึกถึงการปะทะกันที่ลึกซึ้งไปกว่าเขาแม้ว่าน้ำแข็งบนพื้นผิวของร่างกายจะแตกสลาย อย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าความเร็วของการไหลเวียนโลหิตของเขาช้าลงอย่างมาก ซึ่งเกิดจากความหนาวเย็นจัด เขาสามารถผนึกพลังอวกาศของฉันและป้อนน้ำแข็งสุดท้ายกลับมาให้ฉันได้จริงหรือ ฮัวอีเฮาก็รู้สึกอึดอัดเช่นกันร่างกายของเขากระพริบด้วยรูปแบบแสงสีม่วงดำ แต่ในรัศมีสีน้ำเงินที่ปล่อยออกมาจากชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งรูปแบบแสงสีม่วงดำเหล่านี้จางลงอย่างรวดเร็ว เมื่อวิญญาณมนุษย์นำทางปิดกั้นเขาไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานะใด ท่ามกลางแสงและเงาทันใดนั้นฮัวอีเฮาก็หายไปจากอากาศแม้แต่เทพสัตว์ร้ายที่ถูกขังอยู่บนตัวเขา ก็ยังรู้สึกถึงการบิดเบี้ยวเล็กน้อยในอากาศและฮัวอีเฮาก็หลุดออกจากล็อกของเขา ดวงตาของตี้เทียนเริ่มจริงจังมากขึ้นเขารู้ว่าการตัดสินของเขาต่อฮัวอีเฮายังขาดอยู่ ชายหนุ่มคนนี้มีพลังมากกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก เขาประสบความสำเร็จจริงๆใช่มันต้องประสบความสำเร็จแน่ๆมิฉะนั้นเขาจะทนต่อการโจมตีที่เขาเพิ่งทำไปได้อย่างไร ในเมื่อเขายังไม่ได้เป็นระดับ เก้าสิบเก้า หยินและหยางเติมเต็มซึ่งกันและกันและด้วยร่างกายมนุษย์ของเขา เขาจึงเติมเต็มแกนวิญญาณที่สองที่เสริมหยินและหยางได้สำเร็จ ไม่ไม่ว่ายังไงเราก็ปล่อยให้เขาเดินหน้าต่อไปไม่ได้ มิฉะนั้นเขาจะกลายเป็นควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิงในอนาคต เทพอศูนย์สูดหายใจลึกค่อยๆยกดาบมังกรดำในมือขึ้นอีกครั้งจากนั้นจึงหลับตาลง เขาไม่มีเจตนาฆ่าในใจเพราะเขาจะไม่ฆ่าฮัวอีเฮาแต่เขาจะพาเด็กคนนี้ออกไปไม่ว่าวันนี้จะเป็นเช่นไร และกักขังเขาไว้ในป่าชิงโต้สลายพลังที่เขามีอยู่แล้วและทิ้งตัวตนและพลังแห่งโชคชะตาไว้ในดวงดาวตลอดไป เมื่อร่างของฮัวอีเฮาปรากฏขึ้นอีกครั้งมันก็อยู่ในอากาศด้านหลังตี้เทียนแล้ว เปลวไฟสีฟ้าพราวๆพุ่งออกมาจากชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งทันทีและการเร่งความเร็วในทันที ทำให้เขาข้ามระยะทางสิบไมล์ในคราวเดียวมันเข้าใกล้ทิศทางของกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทรามากขึ้น ไม่ดีจี้จืออุทานและตะโกนเสียงดังเตรียมตำแหน่งนำทางวิญญาณทั้งหมด ใช่เธอต้องเตรียมตัวหัวอีเห้าบินมาทางนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพยายามเปลี่ยนเส้นทางปัญหาไปทางทิศตะวันออก เขาจะไม่นำการปะทะกันแห่งการทำลายล้างมาสู่เชรคแต่เขาจะนำมันมาสู่กองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างแน่นอน ฮัวอีเฮาสามารถต้านทานการโจมตีของตี้เทียนได้แม้ว่าการฝึกฝนระดับ เก้าสิบ ของเขาจะไม่ได้ถึงขีดจำกัด แต่เขาก็อาจจะอยู่ใกล้มาก และตี้เทียนก็เป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในโลกการปะทะกันระหว่างคนทั้งสอง กองทัพของเราเองจะนำมาซึ่งหายนะร้ายแรงชนิดใด ตี้เทียนรู้สึกแปลกเล็กน้อยเขาไม่ได้ไล่ตามเขาแต่ยืนอยู่ที่นั่นโดยยังคงถือดาบมังกรดำอยู่ในมือข้างหนึ่ง ราวกับว่าร่างกายของเขาถูกแช่แข็งอยู่ที่นั่น ฮัวอี่เฮ่ายังคงบินอยู่ระยะทางหลายสิบไมล์เป็นเพียงการวิ่งเพียงไม่กี่ครั้งสำหรับระดับพลังยุทธในปัจจุบันของเขา กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ทันใดนั้นแสงและเงาลวงตาก็เล็ดลอดออกมาจากร่างของฮัวอี่เฮ่าและร่างของเขาก็หายไปถูกแทนที่ด้วยรัศมีที่บิดเบี้ยว สาขาการแทรกแซงทางจิตไม่มีใครที่อยู่ด้านล่างสามารถจับตำแหน่งที่แน่นอนของเขาได้เนื่องจากการรบกวน เป็นไปไม่ได้ที่การโจมตีจากตำแหน่งนำทางวิญญาณจะแตกออกทันทีภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ฉันทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้พลังของการนำทางวิญญาณการตรวจจับทั้งหมด ถูกเปิดขึ้นถึงระดับสูงสุดเพียงเพื่อค้นหาร่างของฮัวอี่เฮ่า ในขณะนี้จู่ๆเทพสัตว์ร้ายก็เคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของเขาเรียบง่ายและสง่างาม เขาพลิกตัวไปในอากาศ และดาบมังกรดำในมือก็เปลี่ยนจากถือด้วยมือเดียวเป็นสองมือ ดาบขนาดใหญ่ตกตะลึงแสงดาบสีม่วงดำกระพริบไปในอากาศ สิ่งที่แปลกคือการโจมตีที่เทพสัตว์ร้ายดูเหมือนจะส่งออกไปด้วยกำลังทั้งหมดของมันหายไปหลังจากที่มันบินขึ้นไปในอากาศ อย่างไรก็ตามท้องฟ้าทั้งหมดบิดเบี้ยวและโลกซึ่งแต่เดิมถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีม่วงดำ ก็กลับมาเป็นปกติในทันทีพระอาทิตย์ส่องแสงบนโลกอีกครั้งแต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความอบอุ่น ผู้เฒ่าเสวียนรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะไปชั่วขณะตี้เทียนที่ฟันดาบนี้กลับมาสู่สภาวะสงบก่อนหน้านี้ แต่เขาหันกลับมาและมองไปในทิศทางของค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทรา ฮัวอีเฮาปรากฏตัวแต่เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งเขาไม่ได้อยู่ในอากาศอีกต่อไป แต่อยู่บนพื้นในค่ายทหารของอาณาจักรสุริยันจันทรา เขายืนเงียบๆบนพื้นและดูเหมือนเขาจะรู้สึกอะไรบางอย่างเขาถือดาบสั้นไว้ในมือทั้งสองข้างและทั้งตัวของเขาก็เคร่งขรึม ทหารของอาณาจักรสุริยันจันทราที่อยู่รอบๆค้นพบการปรากฏตัวของเขาทันที แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาโจมตีเขา แม้แต่วิศวกรวิญญาณบางคนก็ไม่กล้า สิ่งมีชีวิตที่สามารถแข่งขันกับเทพศูนย์ตี้เทียนจะเป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถแข่งขันด้วยได้อย่างไรไม่มีใครโง่หรอก โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ร่างกายของฮัวอีเฮาอุณหภูมิภายในเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งกิโลเมตรลดลงอย่างกระทันหัน ชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งบนร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินโดยสิ้นเชิง มีดน้ำค้างยามเช้าของเทพธิดาน้ำแข็งและหิมะในมือเปล่งประกายเจิดจ้าอันงดงาม ในหมอกน้ำแข็งสีขาวกระแสน้ำเย็นไหลเชี่ยวด้านหลังฮัวอีเฮามีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างช้าๆร่างนี้มีผมสีทองยาวและลอยอยู่ข้างหลังฮัวอีเฮาอย่างเงียบๆมีรอยยิ้มจางๆในดวงตาของเขา แต่มีสีที่แตกต่างกันตาข้างหนึ่งเป็นสีดำและอีกข้างเป็นสีขาว เฮ้มีดในมือของฮัวอีเฮาขยับขึ้นทันที การดำเนินการนี้สั้นมากแต่ทรงพลัง และคำสั่งของจี้จือก็แพร่กระจายไปทั่วกองทัพเมื่อสักครู่ที่แล้วตำแหน่งนำทางวิญญาณทั้งหมด เชื่อมโยงอุปกรณ์นำทางวิญญาณป้องกันเปิดใช้งานพวกมันด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม โชคดีที่ในอาณาจักรสุริยันจันทรา วิศวกรวิญญาณทุกคนได้เตรียมการเปิดตำแหน่งนำทางวิญญาณแล้ว และอุปกรณ์นำทางวิญญาณโจมตีป้องกันที่เชื่อมโยงและอุปกรณ์นำทางวิญญาณป้องกันได้ถูกชาร์จแล้ว คำสั่งที่ออกผ่านอุปกรณ์นำทางวิญญาณขยายและอุปกรณ์นำทางวิญญาณสื่อสารถูกดำเนินการทันที วงกลมของโล่แสงที่สุกใสเปิดออกอย่างรวดเร็วในค่ายทหารครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ ในขณะนี้รอยแตกที่ดูเหมือนจะไม่เด่นชัดปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าฮัวอี่เฮ่า จากนั้นจากรอยแตกนั้นแสงสีม่วงก็แวบวับออกไป มีดน้ำค้างยามเช้าในมือของฮัวอี่เฮ่าบังเอิญกระทบกับสีม่วง กัด เสียงที่ชัดเจนดังขึ้นร่างกายของฮัวอี่เฮ่าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับถูกฟ้าผ่า พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวแพร่กระจายไปยังทุกมุมของร่างกายของเขาทันที ในขณะนั้นแกนวิญญาณเสริมทั้งสองของหยินและหยางในร่างกายของเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ความคิดทั้งหมดของเขาหยุดนิ่งเช่นกัน บัสมีส่งเสียงหึ่งหึ่งชัดเจนและดาบก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้เกิดภาพตามมา วังวนสีน้ำเงินเข้มขนาดเล็กกระเพื่อมบนชุดเกราะเทพเจ้าสงครามน้ำแข็ง โดยมีร่างกายของฮัวอีเฮาเป็นศูนย์กลางพื้นเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย สำหรับฮัวอีเฮาเองสิ่งที่เขารู้สึกก็คือทุกสิ่งในร่างกายของเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง และถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ส่งผ่านเข้าสู่ร่างกายของเขา จากดาบมังกรดำราวกับว่าเขากำลังจะพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกนี้ไม่สะดวกสบายหรือน่ากลัวด้วยซ้ำ ด้านหลังเขาแสงและเงาสองกลุ่มค่อยๆปรากฏขึ้น แสงและเงาทั้งสองกลุ่มนี้ดูคล้ายกับแสงและเงาที่ปรากฏด้านหลังเทพสัตว์ร้ายตี้เทียนเมื่อก่อน พวกมันยังเป็นหนึ่งวันและหนึ่งเดือนอีกด้วยความแตกต่างก็คือตี่เทียนเป็นดวงอาทิตย์สีดำและดวงจันทร์สีม่วง และดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ขึ้นด้านหลังฮัวอีเฮาเป็นทองคำที่สุกใส ส่วนดวงจันทร์เป็นสีฟ้าอันรุ่งโรจน์พระอาทิตย์สีทองและพระจันทร์สีน้ำเงิน เมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นพลังประหลาดก็ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติในร่างกายของฮัวอีเฮา พลังนี้เป็นเหมือนกาวที่รวมช่องว่างที่แยกจากกันในร่างกายของเขาเข้าด้วยกัน ตี้เทียนเฝ้าดูจากระยะไกลถ้าเขาแค่เดาตอนนี้ตอนนี้เขาก็มั่นใจแล้ว ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดและหยินและหยางก็เสริมซึ่งกันและกัน เขาปลุกฝังแกนวิญญาณที่สองเสริมของหยินและหยางจริงๆบรรลุปาฏิหาริย์ที่มนุษย์ไม่เคยสำเร็จมาก่อน แม้จะรู้สึกถึงความกลัวก็ตามชายหนุ่มคนนี้เติบโตเร็วเกินไป แม้ว่าตี้เทียนไม่เคยเชื่อว่าหัวอีเฮาจะสามารถกลายเป็นระดับ เก้าสิบเก้า ได้โดยการควบแน่นแกนวิญญาณที่สามในอนาคต แต่ถึงตอนนี้เขาทำให้ตี้เทียนรู้สึกถึงภัยคุกคามซึ่งตี้เทียนยอมรับไม่ได้อย่างแน่นอน ขณะที่ตี้เทียนถอนหายใจการเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นในค่ายกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทรา กระแสน้ำวนเล็กๆที่หลุดออกมาจากร่างของหัวอีเฮาขยายออกไปด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ในทันทีหลังจากลงจอดบนพื้น พวกมันก็พองตัวไปตามลมกลายเป็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ที่แพร่กระจายไปยังพื้นที่โดยรอบ สีของพายุทอร์นาโดเหล่านี้เป็นสีน้ำเงินเข้มถ้าให้พูดให้ชัดเจนคือเป็นการพัวพันและผสมผสานระหว่างสีดำและสีน้ำเงิน ประกอบด้วยน้ำแข็งขั้นสุดยอดของหัวอีห้าวและคุณลักษณะด้านมืดของตี้เทียนทอร์นาโดน้ำแข็งมืด การปะทะกันระหว่างทั้งสองทำให้เกิดฉากที่น่ากลัวเช่นนี้ แคมป์ทั้งหมดภายในกิโลเมตรที่ใกล้ที่สุดถูกหลอมรวมเป็นสีน้ำเงินเข้มทันที และจากนั้นก็แตกสลายเป็นผงอย่างเงียบๆ ไม่ว่าจะอยู่ในเต็นท์ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม